สวัสดีครับ วันนี้ผมมีกิจกรรมอันหนึ่งครับที่จะมาทำครับ ที่บ้านผมเนี่ยหรือที่ฟาร์มเนี่ยครับก็มีรถไฟฟ้าคันหนึ่งที่ซื้อมานานแล้วครับสองปีสามปีได้แล้วครับ แล้วก็แบตเตอรี่เนี่ยมันเคยเสื่อมไปแล้วครั้งหนึ่งนะ ผมก็เปลี่ยนแบตไปแล้วตอนนั้นใช้เป็นแบตเตอรี่ซึ่งเป็นแบตของมอเตอร์ไซค์ครับลูกเล็กๆแล้วก็มาต่ออนุกรมกันให้ให้ได้โวลต์ตามที่รถไฟฟ้ามันต้องการใช้คือหกสิบโวลต์ครับ คราวนี้เนื่องจากตัวแอมป์มันน้อย ใช้ไปใช้มามันก็ต้องชาร์จบ่อยครับแล้วก็มีปัญหาแล้วตอนนี้แบตเริ่มเสื่อมแล้วครับเปลี่ยนมาได้แค่ประมาณสัก สี่ห้า เดือนเองนะครับ ผมก็เลยจำเป็นต้องเปลี่ยนแบตใหม่ตอนนี้ผมมีแบตลูกใหม่แล้วครับซื้อมา ก็จะเป็นแบตเป็นลิเธียมซึ่งจะ สามารถที่จะชาร์จแล้วก็ใช้งานได้ยาวนานขึ้นนะครับก็ความจุมันอยู่ที่สามสิบแอมป์อาวเลยนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าแบตลูกใหม่ของผมเปลี่ยนไปแล้วจะเป็นไงบ้างนะครับ คันนี้ครับรถผม ก็เป็นรถขับเคลื่อนด้วยมอเตอร์ไฟฟ้าครับ เป็นรถสามล้อนะครับ ตรงนี้ จะเป็นที่เก็บแบตเตอรี่ครับ เดี๋ยวผมจะต้องจัดการตรงนี้มัน ให้ดูรอบๆรถก่อนนะครับ รถมันก็ใช้งานเยอะแล้วนะครับ ตอนนี้ ค่อนข้างเก่าเลย เพราะว่าเอาไปขนเข้าขนของนะครับงานสวน ก็จะค่อนข้างสกปรกครับ หน้าปัดตอนนี้ก็มัวไปหมดแล้วครับ ตรงส่วนนี้มันจะเป็น จุดที่ชาร์จแบตนะครับ ตรงนี้ เดี๋ยวผมก็ จะลองดูครับว่ามันจะต้องเปลี่ยนหรือเปล่า นี่ก็จะเป็น แบตเตอรี่ครับส่งมา จากเมืองจีนครับซื้อผ่าน Lazada นะ ผมมาลองแกะดูแล้วล่ะตอนนี้เดี๋ยวมาดูอีกครั้งหนึ่ง ชุดแบตอันนี้นะครับ เขาก็จะมีตัวแบตเตอรี่ให้หนึ่งลูกนะตอนนี้จะเป็นหกสิบโวลต์สามสิบแอมป์อาว แล้วก็จะมีชุดเบรกเกอร์ให้ครับ มีชุด นะครับเสียบเข้าไปที่ตัวแบตเตอรี่ตัวนี้เนาะ แบบนี้แล้วก็จะมีตัว charger ให้ ครับก็เป็นเซตมาเรียบร้อยเลยอันนี้ ก็ดีครับ เดี๋ยวยกออกมาดู เนี่ยครับ ยกออกมาจากกล่องเรียบร้อยแล้วครับ ดูกันชัดๆอีกทีนะสเปคเขา ตัวนี้จะเป็นหกสิบโวลต์สามสิบแอมป์อาวนะครับ แล้วก็ตรงนี้ไม่แน่ใจนะน่าจะเป็นตัว charger อยู่ที่ เจ็ดสิบเอ็ดจุดสี่ โวลต์แล้วก็ ชาร์จที่ ห้า แอมป์นะครับ ซึ่งผมก็ได้มาละอยู่ในกล่องนี้ อยู่ในกล่องนี้ครับ นี่ครับ นี่คือ charger ครับ เจ็ดสิบเอ็ดจุดสี่ โวลต์ ห้า แอมป์ ก็ แกะกล่องดูเลยนะ นี่ครับ นี่คือ charger เขา เป็นแบตเตอรี่ เป็น charger แบตเตอรี่ลิเธียม นะครับ เรียบร้อยเราสามารถที่จะเอาตรงเนี้ยเสียบชาร์จเข้าตรงนี้ได้เลยนะ แต่จริงๆแล้วเนี่ย มันจะต้องไปเชื่อมต่อ สายเส้นนี้ก่อนนะครับ เข้าแล้วก็ เบรกเกอร์เนี่ยเราก็ไปยึดติดกับตัว ตัวโครงสร้างรถ แล้วก็ เส้นเนี้ยสองเส้นเนี้ย ก็จะจะไปต่อเข้ากับตัว terminal charge ของตัวรถนะครับ แล้วก็ต้องจำ จุดเดียวกันเนี่ยแหละ หลังจากเบรกเกอร์เนี่ย หลังจากเบรกเกอร์เนี่ยนะครับ เอาไปเข้ากับตัว สายที่จะต่อเข้าตัว controller ของตัวมอเตอร์ไฟฟ้าอีกทีนะ ก็เดี๋ยวไปดูกันครับ สำหรับด้านบนของแบตนะครับ มีกดปุ่มนะ มันจะมีไฟขึ้นมาด้วยนะครับ มันก็จะบอกเลข หกสิบเก้าจุดสี่ โวลต์ครับ ตอนนี้เนื่องจากแสงมันสว่างมากก็จะมองไม่ค่อยเห็นมัน แต่ก็อันนี้ถือว่าดีมากเลยนะครับ ตัวโครงสร้างก็โครงสร้างเขาเนี่ย ทำมาเรียบร้อยสวยงามนะครับ มีสติ๊กเกอร์ warranty ด้วยนะ ครับ ผมพลิกมาด้านหลังก็ไม่มีอะไรนะครับ เดี๋ยวลองกดไฟให้ดูอีกทีหนึง นะตอนนี้ หกสิบเก้าจุดสี่ โวลต์ครับ ตรง ใต้ที่นั่งรถไฟฟ้าก็จะมีตัวล็อกตรงนี้นะครับ จุดหนึ่งนะ อีกตรงกันข้ามก็จะมีอีกจุดหนึ่ง อันนี้อ่ะมันยังไม่ได้ล็อกนะครับ โอเค ยกขึ้นมา นี่ครับ ข้างในมัน นี่คือแบตเตอรี่ของเก่าที่ผมเปลี่ยนไปรอบหนึ่งแล้วนะ เป็นแบตลูกเล็กครับ ตอนนี้มันก็ เสื่อมไปละ เดี๋ยวผมต้องเอาออก นะครับ ข้างในเขาก็จะมีเบรกเกอร์เก่าอยู่ด้วยนะ เดี๋ยวผมคงจะเอาเบรกเกอร์ใหม่แหละ เปลี่ยนไปเลยครับ ตัวนี้ก็จะมีตัว อุปกรณ์อยู่ตรงนี้ด้วยนะ หนูมันก็เข้ามากัด ก็เดี๋ยวเราต้องทำความสะอาดแล้วก็เปลี่ยนแบต ยกแบตลูกใหม่มาใส่เลยครับ ตอนนี้นะครับ แบตของรถอยู่ที่ หกสิบเก้าจุดศูนย์ โวลต์ หรืออ่ะตอนนี้มันลดแล้วครับเหลือ เดี๋ยวนะดูอีกทีนะมันรู้สึกจะประมาณ ห้าสิบสามจุดเจ็ด นะ ตัวเลขมันก็ไม่ค่อยชัดนะครับ ซึ่งถ้าตามสเปคจริงๆแล้วเนี่ยแบตเตอรี่มัน สิบสอง สิบสองคูณห้า คือ หกสิบ โวลต์ครับแล้วก็โวลต์มันจะต้องมากกว่า หกสิบ โวลต์ มันถึงจะสามารถขับขี่ได้ อ่า ระยะหนึ่งนะครับแต่ตอนนี้ถ้ามันต่ำกว่า หกสิบ โวลต์เนี่ย คือมีปัญหาแล้วครับ แบตก็เสื่อมละ เราต้องชาร์จหรือว่าชาร์จอาจจะชาร์จไม่เข้าแล้วนะ สำหรับรถไฟฟ้าคันนี้เพราะนั้นผมต้องเปลี่ยนมาละ เดี๋ยวผมจะเริ่ม ถอดสาย ที่จำเข้ากับตัวตัวต่อตัวนี้ก่อนนะครับ ตัวชุดนี้ก่อนนะ ก็คือชุดนี้ ชุดนี้ ถอดออกก่อน ตอนนี้ผมก็ถอดแบตเตอรี่เก่าออกเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวจะเคลียร์พื้นที่ตรงนี้ให้สะอาดสะอ้านนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะเอาตัวแบตลูกใหม่มาวาง ตอนนี้เท่าที่เล็งไว้นะครับก็บริเวณนี้นะครับแล้วก็ตรงนี้มันจะมีจุดที่มันเป็น รูๆอยู่นะเดี๋ยวผมจะเอาอุปกรณ์มาล็อกตัวแบตมันไม่ให้มันเคลื่อนที่ง่ายครับ ตอนนี้ก็พร้อมครับที่จะเอาแบตเตอรี่ครับมาวางตรงบริเวณนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมก็จะต่อสายครับ แบตลูกนี้หนักประมาณสักสิบ สิบ สิบเอ็ดโลได้นะครับ นี่ครับ วางตรงนี้ ซึ่งตอนนี้พอวางไปปุ๊บ พอตัว ที่นั่งวางครับก็ยังสามารถที่จะมีสเปซพอเพราะว่า ชุดเชื่อมมันอยู่ตรงนี้นะครับชุดเชื่อมไฟ มันก็โอเค เทสไฟทีครับ หกสิบเก้าจุดสอง โวลต์ คราวนี้เดี๋ยวผมจะไปหาตัวรัดมารัดตรงบริเวณนี้ครับ ของนี่อ้อมมาตรงนี้ ตรงนี้นะครับสองจุด รอไว้กับตัวแบตเตอรี่ครับ ตอนนี้ผมก็ ยึดเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับก็คือเอาสแตปไว รัด พาดไปกับตัว ฟองน้ำเนี่ยนะครับ สองฟากอย่างเงี้ย ยึดมันก็จะโอเคแล้วครับ เดี๋ยวหลังจากนี้ผมก็ก็จะ ต่อจุดเนี่ยครับ จำตรงนี้ละ จุดนี้นะครับเป็นจุดที่จะต่อตัวปลั๊กเข้าไปนะครับ ปลั๊กตัวนี้ ตอนนี้ผมดูแล้วเบรกเกอร์นะครับที่ มีอยู่ในตัวรถเนี่ยยังใช้ได้อยู่เพราะฉะนั้นตัวนี้ผมถอดออกก่อน เก็บไว้เป็น spare ครับใช้เฉพาะสายชุดนี้ ที่จะเชื่อมต่อจากแบตเตอรี่นะครับ ตอนนี้ผมก็ต่อแบตเข้าไปเรียบร้อยแล้วนะครับ มีการเปลี่ยนแปลงนิดหน่อยครับ เบรกเกอร์ตัวนี้เดิมทีมันอยู่ตรงนี้นะครับแต่ว่าระยะของสายตัวนี้ไม่พอ ผมก็เลยจำเป็นต้องถอดเบรกเกอร์ออกมาไว้ก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวผมจะหาจุดยึดอีกทีหนึ่งแล้วตอนนี้ผมเชื่อมสายเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวกำลังจะ test ว่าไฟเนี่ยมันเข้าหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวลองดูครับ ครับตอนนี้ที่หน้าปัดนะครับขึ้น หกสิบแปดจุดสี่ ก็โอเคครับใช้ได้แสดงว่าไฟเข้าตัว รถไฟฟ้าเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ผมก็แก้ปัญหาเรียบร้อยแล้วครับโดยการเอาสแตปไวร์ครับมาล็อกไว้ ลักษณะแบบนี้ครับ อ้อมกับตัวแบตเตอรี่แล้วก็ยึดอย่างนี้ไว้นะครับ มันก็อยู่ได้ครับ ตอนนี้ผมก็จัดระเบียบสายครับ ให้ดูเรียบร้อยสวยงามโดยการใช้ตัวสแตปไวร์ล็อกอย่างเงี้ยครับ ตอนนี้ผมทดลองชาร์จแบตครับ ใช้อะแดปเตอร์ที่ได้มาจากตัวชุดแบตเตอรี่ครับ แล้วก็เข้ากับตัว เสียบของเดิมของเขาครับ ดูแล้วไม่มีปัญหาอะไรครับเรียบร้อยดีสำหรับการเปลี่ยนแบตเตอรี่ ของรถไฟฟ้าคันนี้นะครับ การชาร์จแบตก็เราคงต้องรอให้มันเป็นไฟสีเขียวก่อน แล้วก็สามารถถอดออกได้แล้วก็ไปใช้งานครับ เสร็จแล้วครับสำหรับการเปลี่ยนแบตเตอรี่ลูกนี้นะครับ ซึ่งจะเป็นแบตเตอรี่ที่มีสเปค หกสิบ โวลต์ ดี ซี ครับ แล้วก็ สามสิบ แอมป์อาว ตัวนี้ถ้าตามสเปคจริงๆแล้วเนี่ยชาร์จหนึ่งครั้งจะวิ่งได้หนึ่งร้อยกิโลเมตรนะครับ ก็หลังจากนี้ผมคงจะลองดูครับว่า มันจะได้นานหรือได้ระยะนานแค่ไหนนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้นะครับ แล้วก็พบกันใหม่ในโอกาสต่อไปครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามชมครับ สวัสดีครับ